สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1one.asia มาติดตามโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินกันบ้าง ที่ล่าสุดการไฟฟ้านครหลวงได้รื้อถอนสายไฟและนำสายไฟฟ้าลงใต้ดิน บริเวณโดยรอบศาลากลางจังหวัดนนทบุรีหลังเก่า ท่าน้ำนนทบุรี โดยเริ่มดำเนินการก่อสร้างในปี 2563 และกำหนดแล้วเสร็จในเดือนมกราคม 2564 เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2563 การไฟฟ้านครหลวงได้ร่วมกับเทศบาลนครนนทบุรี ลงพื้นที่รื้อถอนสายไฟ เสาไฟฟ้าในโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน บริเวณรอบศาลากลางจังหวัดนนทบุรีหลังเก่า ท่าน้ำนนทบุรีระยะที่ 1 ซึ่งศาลากลางจังหวัดนนทบุรีหลังเก่า เป็นอาคารไม้สัก2ชั้นขนาดใหญ่ รูปแบบสถาปัตยกรรมแบบยุโรป สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2453 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 5 ต่อมาในปี 2552 เทศบาลนครนนทบุรีได้เข้ามาดำเนินการปรับปรุงอาคารเป็นพิพิธภัณฑ์จังหวัดนนทบุรี เนื่องจากอาคารศาลากลางหลังนี้มีสถาปัตยกรรมลักษณะสร้างแบบพิเศษ ฝีมือไม้ประณีต ทางกรมศิลปากรจึงได้ขึ้นบัญชีเป็นโบราณสถานแห่งหนึ่งของชาติ ตามประกาศลงวันที่ 4 มีนาคม 2524 และยังได้รับรางวัลอาคารอนุรักษ์ดีเด่นจากสมาคมสถาปนิกสยามในปีพ.ศ. 2543 สำหรับการดำเนินโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินครั้งนี้มีระยะทางทั้งสิ้น 260 เมตร เริ่มดำเนินการก่อสร้างในปี 2563 และกำหนดแล้วเสร็จในเดือนมกราคม 2564 แบ่งเป็นขั้นตอนต่างๆ เช่น ขั้นตอนการสร้างบ่อพักท่อร้อยสายไฟฟ้าแรงสูงและแรงต่ำ ขั้นตอนติดตั้งสายไฟฟ้าในท่อร้อยสายใต้ดินทั้งแรงสูงและแรงต่ำ ขั้นตอนติดตั้งยูนิต substation ขั้นตอนบรรจบสายไฟฟ้าใต้ดิน อย่างไรก็ตาม การไฟฟ้านครหลวงยังได้ดำเนินโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดได้ดำเนินการแล้วเสร็จระยะทางรวม 48.6 กิโลเมตร ประกอบด้วยพื้นที่บางส่วนของถนนสายสำคัญต่างๆ เช่น ถนนสีลม ถนนสุขุมวิท ถนนพหลโยธิน ถนนพญาไท ถนนพระราม 1 ถนนพระราม 4 ถนนราชดำริ ถนนราชวิถี ถนนราชปรารภ ถนนศรีอยุธยา ถนนสวรรคโลก ถนนสาธุประดิษฐ์และสว่างอารมณ์ ถนนพิษณุโลก และถนนนครสวรรค์เป็นต้น นนทบุรีเป็นเมืองเก่าแก่มีสิ่งปลูกสร้างที่สวยงามมากมาย หากสามารถเอาสายไฟฟ้าลงใต้ดินได้ทั่วเมือง จะสร้างความสวยงามและเป็นเมืองที่น่าเที่ยวอีกเมืองหนึ่งในประเทศไทย และถ้าหากเทศบาลนครนนทบุรี สามารถจัดระเบียบป้ายเก่าๆของร้านรวงต่างๆได้ และจัดระเบียบทางเท้าที่มีบรรดาแผงลอยรุกฟุตบาท ย่านท่าน้ำนนท์ได้ ก็จะยิ่งสวยงามมากขึ้นไปอีกครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์ด้วยครับ